มาแล้วมาแล้วเคพีเอลทีวีมาแล้วกดติดตามได้เสวัสดีพี่นอ้องต้องไปเท็ดเท่เลยต้องกิเนเตี๋ยวเหลาเนาะอาบ้าเนะม,มือนี้เพื่อนขนเขาแล้วพี่นอ้องเลยตียาบักสมเนาะต้องกล้วยเที้ยนเนาะนี่ใส่กับปูพร้อมเลยพี่น้องโอย้ยคักคักคักพีก่นอ้องเลย

来，跑过来俩。 咱不贵。

กอบมกอบกระปจไปขิดอยู่ตัวต่อนะ่าฮัวเดียวก็นเอโอ้ยัวเดียวก็ดักตัวเนะ อ่ะคลิปนี้ก็จบตัวนี้แล้วพี่น้องเนาะนี่เริ่มกดซับจากไข่เลยพี่น้องเนาะจาก KPL ที่วี KPL ที่วีแล้สองเนาะกดไลค์กดแชร์นะเพื่อมัน่วงโควิดเนาะมีแนวเห็ดพี่น้องเลยเห็ดนี่แหละดูตัวนกันนะกดไลค์กดแชร์นะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งน้ำเลยพี่น้องเลย 好，我来、啊。